FC ที่รักทุกท่านวันนี้ก็ส่งกำลังใจให้กับคุณลุงนะคะทีมทนายที่ศาลมุกดาหารพี่น้องเรานะคะไปเป็นกำลังใจคุณลุงเยอะเลยนะคะวันนี้น่าจะเป็นใครขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะคอยดูกันเนาะ ใกล้เวลาแล้วนะคะนัดสุดท้ายแล้วใช่ไหมวันนั้นได้ยินคุณลุงบอกว่านัดสุดท้ายแล้วนะคะเนาะ ค่ะหอมว่าก็อยากไปแต่รถยังซ่อมนะคะยังไม่มีคำตอบว่ารถจะเสร็จนะคะพอดีรถจอดไว้นานนะอะไรมันก็เสียเพิ่มอีกอย่างเงี้ยค่ะมันไม่รู้นะก็ลูกบอกว่าไม่เป็นไรนะคะเนาะ แก๊สอีกอะค่ะ แก๊สหัวแก๊สอะไรนั้นอะไรนะหม้อต้มแก๊สอีกนะคะได้เปลี่ยนนะคะ ยางอะไรเห็นแฟนบอกว่าถ้าซ่อมเสร็จต้องมาทำใหม่อีกอะนะคะแกบอกมันจอดไว้เนาะเป็นสนิมมานานแล้วนะ เราก็รอว่าเขาจะซ่อมเสร็จตอนไหนแต่ว่าน้องเขาก็มีงานเนาะหลานก็มีงานหลายอย่างค่ะเจ้าของอู่นะคะก็เลยอัน ช้านะคะ เพิ่งจะซ่อมนะคะ FC ตัวนี้หมาไม่ไปบ้านสวนนะคะเดี๋ยวหาข้าวให้หมาอีกแล้ว3ตัว โอ้ยนะช่วยดูสิอย่างรถอะไรของลูกฉันนะนี่รถยนต์ลูกคนเล็กนะจอดไว้นี่แหละขับรถเครื่องเอานู่นนะคะรถคันนี้นะคะรถแอดหอมนะคะเป็นคันใหม่แต่ว่ามันใช้น้ำมันเคยเอาไปครั้งหนึ่งแทบไม่มีเงินกินข้าวอะค่ะ FC แฟนเอารถคันนี้ไปนะตอนที่ไปช่วยน้ำท่วมมาจ้ะ แทบไม่มีเงินกินข้าวอะ FC จ๋าลองคิดดูเถอะนะคะ โหยมันโหดร้ายนะ รถนี้มันมีนะคะ มันมีแต่รถคันนี้มันเปลืองนะคะ ลูกจะเอารถปิกอัพไปแอดยังบอกว่านะคะลูกคนโตบอกว่าให้เอารถคันเล็กไปลูกคนเล็กไปนะคะมันเปลืองนะคะแอดก็รอหน่อยไม่เป็นไรนะคะ น่าจะทันนะคะเดือนเนาะวันเกิดลุงเนาะค่ะ ไปวันเกิดลุงเอานะคะนี่ก็ส่งกำลังใจไปให้ลุงนะคะแล้วให้ป้านะคะ มันอยู่ไกลนะคะมันไม่ได้ใกล้นะคะต้องใช้เงินใช้งบประมาณนะคะไปอีกนะคะเนาะ FC เอ้ยนะคะ ก็ขอบคุณ FC ที่เข้าใจนะคะเนาะ มันไม่ได้ใกล้เป็นพันกว่าโลนะคะแอดก็ไม่ใช่ว่า หาเงินเก่งนะคะเงินมันได้มันก็มีที่ใช้เนาะก็ได้เยอะอยู่นะคะเงินกิฟฟารีนนะคะจะบอกให้ <laughs> เงินกิฟฟารีนขอย้ำเงินกิฟฟารีนนะคะ ใช้เงินกิฟฟารีนทุกบาททุกสตางค์ที่ไปอยู่กับลุงนะคะ2 ปีกว่านี้นะคะ เมื่อก่อนส่งรถอีกนะคะ 2-3 คันนะคะตอนนี้รถก็เป็นไทยแล้วก็ยังได้ซ่อมได้นี่อยู่ได้จ่ายอยู่เนาะ ค่ะ รถแอดไปไปมามานะทางอีสานมันทางขึ้นเขานะคะไม่ใช่ทางเหมือนทางไปกรุงเทพนะคะ <laughs> ขึ้นเขาลงห้วยนะ ไปไปกลับกลับนะคะ ตลอดนะคะ จน FC บางคนนะเคยมีอัน YouTube ด้วยกันบอกว่านะพ่อจิมนะพูดเอ่ยชื่อก็ได้ FC เขาไม่ไว้ใจเพราะเราไปไปกลับกลับนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะเนาะเหตุผลก็คือเรา รับปากกับครอบครัวเราขอไปนะคะเราก็ต้องกลับบ้านตลอดงั้นเขาไม่ให้เราไปนะคะแต่แล้วก็หลอกลูกหลายรอบแล้วนะครั้งหนึ่งลูกให้แฟนไปช่วยเก็บของนะคะแอดหอมก็ไม่มาจนลูกแทบไม่เชื่อแล้วนะคะ รอบนี้มาจริงๆอะค่ะ นะคะ ลูกจนไม่เชื่อว่าแม่บอกลูกหลายครั้งแล้วไงว่าแม่จะไม่ไปแล้วเงี้ยลูกแบบขอให้ลูกแม่อยู่บ้านนะคะ ให้แฟนไปก็คุยกับลุงนะบอกกับลุงอยู่นะว่าอัน ลูกเขาให้แฟนมาช่วยอันมาให้แม่เก็บของกลับบ้านเงี้ย นะคะแต่แอดหอมก็ดื้อทุกครั้งไงนะคะแต่ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าเราแก่เฒ่าแล้วนะคะ เราก็ไม่ดื้อกับลูกแล้ว อย่านะคะ หลงข้าวเดี๋ยววันหน้าได้ทำใหม่อะที่เก็บข้าวยุ้งข้าวนะคะ ก็รู้สึกตัวเองอายุเยอะนะคะเนาะคนเรานะคะ ร่างกายก็ไม่ไหวแล้วนะคะ เหมือนทุกวันนี้เนาะ บางทีอยากตื่นกี่โมงก็ตื่นอย่างเงี้ยค่ะ หลับกี่โมงก็นี่ก็กินแค่กาแฟข้าวยังไม่ได้กินเนาะ นะคะ อยู่กันสองคนปู่กับย่านะจ๊ะ ลูกชายเขาตื่นมาเวลาเขาเข้ามาอยู่ในนี่เขาก็ไปเขาก็มานอนที่บ้านนะคะ ถ้าพี่เขาย้ายมาอยู่บ้านที่บ้านสวน มานอนบ้านสวนนี่เขาก็นอนในเมืองนะคะ บ้านในเมืองนะจ๊ะ ลูกเขามีงานเนาะมีงานหลายที่มีกิจการหลายอย่างจ้ะไม่ได้เดือดร้อนหรอกคนเป็นคุณแม่ <laughs> เขาให้ตังค์เยอะด้วยซ้ำอะค่ะ แต่คุณแม่อยากไปนะคะ ขอลูกไปนะคะก็เหมือนเคยเล่าบางคนไม่มาดูคลิปเราเนาะก็ไม่รู้ คลิปยังไม่ดูนะคะ ไม่ต้องอ่านส่งอะไรมากมาย แค่ดูคลิปแอดหอมก็ซึ้งน้ำใจแล้วนะคะ บางทีนะคะ ไม่มีเวลานะคะเนาะก็เกรงใจนะคะ ขนาดดูคลิปเราเขายังไม่มีเวลาเนี่ยพี่ก็ยังไม่ FC ยังไม่มีเวลา FC บางคนนะแอดก็เลยไม่ต้องส่งอะไรให้แอดเยอะ เพราะว่า นะคะ นะคะ ถ้ามีเวลาดูคลิปดูอะไรก็ยังไม่มีเวลานะคะเนาะ นะคะ รักแอดหอมจริงก็ช่วยดูคลิปนะคะเนาะ แอดหอมแบบบอกแล้วไงว่าแอดหอมชอบคนจริงใจนะคะ ไม่ชอบความจริงโจ้ อันนี้คือตัวแอดหอมเป็นคนตรงๆนะคะ พูดตรงนะคะ ถ้าไม่ถูกใจก็กราบขอโทษนะคะ ผักเต็มบ้านเลยนะคะมะละกอนะคะ ก็ส่งกำลังใจให้ลุงให้ป้าค่ะ ฝนจะตกมาอีกแล้วนะคะ พ่อกับลูกเขาลูกคนเล็กนะคะ ก็ช่วยกันนะคะ ทำอะไรนะเสาไฟฟ้าอะไรนี่แหละนะคะ เห็นว่าเสาไฟนะคะ เดินเสาไฟเข้าบ้านเราก็เดินกันเองนะคะเนาะ เมื่อก่อนแอดหอมเป็นอบต.ขยายเขตไฟฟ้านะคะ อย่างนี้งบไม่มีวะนั้น <laughs> นี่แหละคือนะคะ งานนะคะ ถ้าแอดหอมไปเป็นแอดหอมคงทุกข์ใจแย่เลยนะคะ เพราะไอ้หอมเป็นคนทำงานที่แบบ นะคะ ทำจริงเอาจริงนั่นแหละนะคะเพื่อนก็เอาจริงนั่นแหละเพื่อนที่เป็นนายกนะแต่มันไม่มีงบอะเนาะเหนื่อยใจ <laughs> ลูกแอดอะต้องทำเอาไฟฟ้าขยายเขตเองนะคะเสียตังเองนะจ๊ะ <laughs> ไฟฟ้าเข้าบ้านเรานะคะบ้านเราไกลเขตเสาอย่างเงี้ยค่ะ ต้องทำเองนะคะ <laughs> สุดยอดไหม <laughs> น่าจะหมดไปหลายอยู่นะเห็นว่าเยอะอยู่นะ ลูกเขาทำเองนะคะ ขยายเสาไฟฟ้า เรียบร้อยแล้วนะ รถเราก็ที่ดินเราก็โอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ค้ำรถให้เขานะ ซื้อที่ดินคืนนะคะราคาไม่ใช่น้อยเด้อนะคะหลายล้านนะคะจากเซ็นแก๊กเดียวนะคะ 2.5 ล้าน <laughs> ที่ดินของตัวเองนะคะซื้อของตัวเองคืน <laughs> สุดยอดประเทศไทยนะคะเนาะนี่แหละอย่าไปอันนี้ให้ใครง่ายๆเด้อ นั่นแหละ ไม่รู้ไปที่ไหนนะไม่เคยได้ติดตามเลยนะไม่เคยติดต่อเลยคนที่เราค้ำรถนะ ผักกาดงามเลยนะ อ้าวดอกนี้สวยมากเลยนะคะขอบคุณ